สวัสดีครับกระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเองนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของชาววันพฤหัสกับชะตาชีวิตในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2560 ชาววันพฤหัสทุกท่านนะครับ อยากจะบอกกับท่านว่าช่วงเดือนสิงหาคมในปี 2560 นั้น จะเป็นช่วงเดือนที่ท่าน มีความโชคดีอย่างมากนะครับ ในเรื่องของการเงินการทอง เรื่องของรายรับ คุณจะมีความรู้สึกได้ถึง การเงินซึ่งมันมีความมั่นคง จะรู้สึกได้ถึงรายรับหรืออินคัมที่มันจะมีเข้ามาหลังจากช่วงวันที่ 10 สิงหาคมไปแล้ว นั่นก็หมายความว่า จากวันที่ 11 สิงหาคมเป็นต้นไป การเงินของคุณนั้นจะเป็นไปได้ในทิศทางที่ดีมาก คุณจะได้รับเงินรับทอง จะมีความสุขกับเรื่องของรายรับนะครับ จากเรื่องของตัวเลขในบัญชี ซึ่งมันเป็นยอดเข้าที่มันเพิ่มมากขึ้น หรือใครที่เป็นชาววันพฤหัสที่มีปัญหาการเงิน การเงินติดหล่มมาก่อนหน้านี้ พอถึงช่วงเดือนสิงหาคม คุณกลับจะปลดภาระต่างๆได้อย่างดีมากๆ ย้ำนะครับว่าการเงินของชาววันพฤหัสในช่วงเดือนสิงหาคมจะดีมากๆนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานก็จะบอกกับท่านว่าการงานของท่านก็จะมีความสำเร็จเช่นกัน ชาววันพฤหัสที่อยู่ในสายอาชีพดังต่อไปนี้ คุณจะได้รับผลประโยชน์และได้ตักตวงผลประโยชน์จากการงานและการเงินได้อย่างเต็มที่ 1. อาชีพที่เกี่ยวข้องกับของสวยงามธุรกิจที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับ พืชพันธุ์ธัญญาหาร อาหารเสริม 2. ท่านที่เปิดเกี่ยวกับสถาบันอบรมหรือสถาบันสอน ไม่ว่าจะเป็นสถาบันสอนพิเศษโรงเรียนกวดวิชาต่างๆ 3. ท่านที่อยู่ในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมาย อาชีพที่ผมมาทั้งหมดนะพูดมาทั้งหมดนะครับ ท่านใดที่อยู่ในสายอาชีพตรงนี้และท่านเกิดในวันพฤหัส จะบอกกับท่านว่าอาชีพเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จเรื่องการเงินให้ท่านได้อย่างดียิ่ง และท่านก็จะมีความรู้สึกมีความสุขและสบายใจกับมันมากๆทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของความรัก ชาววันพฤหัสนะครับ ผมจะบอกกับท่านว่าความรักในเดือนนี้ของท่าน มันเป็นช่วงเดือนแห่งความว้าเหว่ เป็นช่วงเดือนแห่งความไม่ได้อย่างหวัง คนที่โสดก็เหงาจับจิตเลยครับ โสดนี่เหงาจับจิตเลยนะครับ คือมันมีความรู้สึกว้าเหว่มีความรู้สึกโลลี่อย่างมาก บางคนที่เป็นชาววันพฤหัสนั้นช่วงเดือนนี้นะครับ ท่านอาจจะถูกทิ้งก็ได้ อาจจะถูกเขาเทก็ได้ ทำให้ตัวท่านเองมีความรู้สึกว้าเหว่มีความรู้สึกโอ้ยทำไมมันเหงาขนาดนี้ นี่คือชาววันพฤหัสที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก ท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านเป็นคนวันพฤหัส ท่านก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้ห่าขนาดกูมีคู่อยู่แล้วแม่งยังเหงาเลยฮะ คุยกันไม่ค่อยได้รู้เรื่อง คุยกันได้คำสองคำนะครับ มีความรู้สึกว่าความรักมันไม่ค่อย enjoy เท่าที่ควร ส่วนท่านที่ยังโสดอยู่นะครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมสำหรับชาววันพฤหัสเนี่ยบอกเลยว่าช่วงเดือนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณแบบ มีความรู้สึก lonely เหมือนกับบางทีอยู่ในห้องเงียบๆ อยู่กับโต๊ะทำงานเงียบๆ มันมีความรู้สึกโหวงโหวงยังไง บอกไม่ถูกเลยครับสำหรับชาววันพฤหัสในเดือนสิงหาคม ทุกท่าน ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะครับ ให้ระวังในช่วงตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคม จนถึงวันที่ 25 สิงหาคม ช่วงนี้ขอให้ชาววันพฤหัสระวังสุขภาพตัวเองสักนิดนะครับ กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกัน